วันนี้ทำอะไรกินคะลูกชาย
น้ำพริกอ่องครับ
โอ้ สวัสดีค่ะ
ดีครับ พบกับเราช่อง
A&Q แม่อ้อยและ
EQ
วันนี้แม่อ้อยจะมาทำน้ำพริกอ่องนะคะ โดยมีผู้ช่วย
แล้วผมจะเป็นคน ผู้ช่วยครับผู้ช่วย
ตำน้ำพริกนะคะ เขาอยากมีส่วนร่วมในการทำกับข้าว
ส่วนร่วม ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
ไปกันเลย
วันนี้ทำอะไรกินคะลูกชาย
น้ำพริกอ่องครับ
โอ้โห วันนี้แม่อ้อยจะได้กินฝีมือลูกชายนะคะ ตำน้ำพริกอ่องให้แม่อ้อยกินค่ะ โอ้โห วันนี้อารมณ์ไหนคะมาทำให้แม่อ้อยกินเนี่ยฮะ
อารมณ์หน้าบูด
อารมณ์หน้าบูด วันนี้ลูกชายทำกับข้าวให้กิน ดูนะคะ
น้ำพริกอ่องน่ากินจังเลยครับ กลิ่นก็รู้แล้วว่าอร่อยแต่คิวกินไม่ได้
เพราะว่าอีคิวทำไมกินไม่ได้ครับ
ไม่อยากกินมันเป็นเด็กด้วยแล้วก็ไม่ได้ถูกกับพริก
ไม่ถูกกับพริกละเอียดพอหรือยังคะเนี่ย
น่าจะพอแล้วนะครับ
โอ้โห อร่อยแน่ๆค่ะ ฝีมือลูกชายวันนี้ โอ้โห ทำนานด้วยนะคะ เยี่ยม
ครก สากกระเบือ
โอ้โห ฝีมือลูกชายค่ะ พริกอ่อง วันนี้กับข้าวฝีมือลูกชาย น่าจะอร่อยที่สุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
วันนี้แม่ก็เอา มะเขือเทศมาใส่กับน้ำพริกอ่องอีกทีนะครับเนี่ย ว้าว น่ากินจังเลย
เดี๋ยวเรามาลงกระทะนะคะ
ครับ
แป๊บนึง อะไรนะ
นี่ครับ โอ้ แม่
ครับ
ให้คิวทำอย่างนี้แปลว่าอาหารมานะ
ครับ
ตัดออกไปด้วยเหรอ ว้าว
มาดูใกล้ๆเลยค่ะ มาดูใกล้ๆเลยค่ะ
อ้าว แม่
ได้ไหม
อ้า
กลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เสร็จแล้วค่ะ ฝีมือลูกชายที่มีส่วนร่วมตำน้ำพริกอ่องนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยตักให้ดูนะคะ ว่ามันจะอร่อยมากแค่ไหน
ตักเลยครับแม่อ้อย
ครับ นี่นะคะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ มาดูเลยค่ะ อร่อยค่ะ ใช้ได้ กินกับข้าว อันต้องมีผักลวกนะคะ แต่แม่อ้อยไม่ได้ทำ
แม่ลืม
มีต้มจืดนะคะ ต้มจืดเต้าหู้
ปึ๊บ
แล้วก็น้ำพริกอ่อง หมูทอด ต้มมะระ แล้วนี่คือห่อนึ่งไก่ ยายซื้อมาค่ะ สุดท้ายต้องนั่งกินคนเดียวค่ะ ลูกกินแล้ว ยายก็กินแล้วค่ะ
หมูทอดครับ
กินหมูทอดลูกชาย
อร่อยมากครับ
ห่อนึ่งไก่ เห็นไหมคะ ลองชิมดู จะมีไก่ไหมเนี่ย ฮะ มีแต่ผักหรือเปล่า
เขาโกงเราหรือเปล่า
นี่ของซื้อของขายลูก
อืม
เดี๋ยวอ้อยขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ